สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่ผมช่างเอ๋ลำพูนครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นงานซ่อม อินเวอร์เตอร์ไฮบริดระบบ24โวลต์เป็น low volt ครับเครื่องนี้ เป็นของคุณณัตติยานะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ หน้าตาแบบนี้ครับอาการเครื่องนี้ทดสอบเบื้องต้น จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องครับเปิดมีไฟออกแต่ระบบ charger ไม่ทำงานนะครับตรวจเช็คก็เจอในด้าน charger นะครับเสีย ถ้าเสียแบบนี้ก็ต้องดู อุปกรณ์ที่ต่อ ไปยังเครื่องนะครับก็คือแผงโซลาร์เซลล์ต่อใช้งานยังไงเนื่องจากว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เป็นแบบ PWM ใช้แผงโซลาร์เซลล์แบบ low volt นะครับ ต่อได้ไม่เกิน80โวลต์ อันนี้ก็ได้ทำการทดสอบนะระบบ charger ใช้งานได้แล้วนะครับ ทดสอบใช้ switching แทนแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ชาร์จลงแบตเตอรี่ใช้งานได้ครับตอนนี้ช่างก็ประกอบเข้าที่เข้าทางครับ ตอนนี้ก็ต่อสายเรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะทำการทดสอบเปิดแบตเตอรี่นะครับจ่ายไฟเข้าเครื่อง ตอนนี้ก็มีไฟเข้าเครื่องแล้วนะครับโดยการดูที่หน้าจอของแบตเตอรี่นะครับ ถ้า BMS ตัดนะอันตรายนะครับ เวลาเราไม่รู้นะครับว่ามีไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องแล้วจ่ายไฟจากแผงเข้าเครื่องเครื่องช็อตได้เหมือนกันนะครับ อยากรู้ว่าไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องหรือยังนะครับเปิดสวิตช์ power เลยง่ายๆนะครับ เครื่องต้องทำงานครับ เครื่องพวกนี้ใช้งานแบบผสมไฟไม่ได้นะครับ มีไฟออกมาแล้วที่228นะครับก็คือ230นะตามค่าที่ตั้งไว้นะครับจะอยู่ประมาณนี้ พัดลมเร่งนะครับ เครื่องนี้ 3,000 วัตต์ครับระบบ24โวลต์แต่เป็นแบบ low volt นะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์ได้ไม่เกิน80โวลต์ครับก็ต้องดูการต่อแผงนะครับนะจะอนุกรมยังไงจะขนานยังไงไม่ให้เกิน80ครับก่อนหน้านั้นนะครับเราจ่ายไฟเข้าที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับไม่มีการทำงานใดๆครับเครื่องไม่เห็นแผงครับเดี๋ยวผมจะปิดสวิตช์ power ก่อน ในปกติของอินเวอร์เตอร์ไฮบริดทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับถ้ามีไฟจากด้าน AC in เข้าเครื่องหรือว่ามีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าเครื่องนะครับหน้าจอต้องสว่างระบบ charger ต้องพร้อมทำงานครับ ผมจะจ่ายไฟจาก switching เข้าแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่50โวลต์5แอมป์จ่ายเข้ามาแล้วครับ นี่ครับอย่างที่บอกนะครับถ้ามีไฟเข้า ด้านใดด้านหนึ่งนะครับหน้าจอต้องขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะทำการชาร์จนะครับ เดี๋ยวจะมีเสียงเตือนแล้วก็จะมีลูกศรชี้ลงแบตเตอรี่นะครับว่ามีการชาร์จ เครื่องนี้ด้าน DC to DC DC to AC ไม่มีปัญหาครับ นะเสียเฉพาะในด้าน charger อย่างเดียว นะครับมีการชาร์จแล้วนะครับ ตั้งชาร์จไว้ที่ 5 แอมป์นะครับ นะจาก switching มาที่ 5 แอมป์ลองนานไปได้นะครับ เดี๋ยว switching ของผมจะมีปัญหานะครับนะถ้าทดสอบกับแผงโซลาร์เซลล์ก็ได้เลยนะครับ จะเปิดสวิตช์ power ครับแล้วลองโหลดสัก 400 โอ้เปิด รอแล้วนะครับ 400 เปิดนะครับ ปั๊บมาแล้วนะครับ พัดลมทำงานครับ โหลดที่ 400 กินกระแสแบตเตอรี่ที่ 19 แอมป์ครับ ไม่รู้ว่าจะทดสอบโหลดหนักๆได้หรือเปล่าเนื่องจากว่าเครื่องนี้ไม่ได้ modify ด้วยนะครับเป็นเครื่องเดิมๆอ่ะไหนๆก็มาแล้วนะครับลองโหลดให้หมดเลยเป็นหลอดไฟแสงสว่างครับ ขึ้นโค้ด 07 แล้วนะครับ เมื่อกี้มีการกระชากนะครับ โหลดอยู่ที่ 2,240 วัตต์ กินกระแส 97 แอมป์ นะครับใช้งานได้ครับสำหรับเครื่องนี้ ง่ายๆครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับกับผมช่างเอ๋ลำพูนสวัสดีครับ